สวัสดีครับ ตอนนี้นุลุ้นหวยอยู่นะครับ
มันออกเนาะ
ห้องดังเลยเนาะ
ตัดเครื่องเนาะ
โอ้เครื่องร้อนมากเลยตอนนี้โอ้ป้าแตนเจอของชอบนะครับตอนนี้
โมเมนต์คุณใส่น้ำตาลมั้ง
บักฮุงตำบักฮุงกินได้เบิดมือเนาะป้าได้เบิดมือเนาะ
ไปยังชิมก่อนปลา
เอาคือว่าไม่เสียง
ไม่ได้เปิด
เคยแล้วนะเคยแล้วเคย
น้ำใจเอ็มเลย
สองตัวดิเปิดแล้วดิ
คอยลงคลิปอยู่
เฮ้ย
ศูนย์สาม
ศูนย์สามว้าวเลขทูบเลขทูบเลขทูบเอ้ยป้าแตนนี่เอ้ย
ห้าสาม
เอา
ห้าสาม
เอา
อ๋อมันบอสาด
โอ้ห้าสาม
ห้าสาม
โอ้นึกว่าศูนย์สาม
ศูนย์สามหนึ่งกระโดดเมื่อกี้เนี่ย
ห้าสาม
เลขหากับเลขศูนย์มันกลมไหม
มันกลมแมสกลมันอ่ะ
กลมลัง
เลขไทยบ่
ครับ
บรุ่นดอกรางวัลนั่นคอยบรุ่นดอกรันเลขท้ายสองตัวน่ะ
เฮนะครับเฮนะครับเมื่อกี้
รางวัลที่หนึ่งบุญ
โอ้เบิ้งดีเราเบิ้งดีเราบ่
ท่านโทษลูกแม่ให้กระโดดเมื่อกี้นี่ไหม
เบิ้งดีเราบ่หาสามเออหาสามโอ้
กระโดดเลยเมื่อกี้เบา
เต็มเลยเนาะ
นะมันจะกระโดดเตะวะนุเมื่อกี้
มันตัวดิมันตัว
ตัวคักตัวแน่
ตัวบ่
โอ้ยเลขแม่อุทัยไปให้เมื่อคืนนี้ไม่ได้
โอ้หนังเด้อหนัง
พี่นาทีว่าไง
ล้างไปแล้ว
เดี๋ยวยังมีลุ้นยังมีลุ้น
อ่ายังมียังมียังมีอาเลขยังว่าหาสาม
ห้าสาม
เนี่ยเดี๋ยวมันจะออกหาสามมันก็หาสามอ่ะเนาะ
ห้าสามสาม
โอ้นึกว่าสามศูนย์เลขทูบเลยนะเมื่อกี้
กระโดดเก่งเลย
นกเข้าเหรอ
ลั่นมาเลยนะ
ไม่จะจอหน่อยวะ
สามศูนย์โอ้ย
อันเนี้ย
จะไป
อันเนี้ย
ได้บอกว่าไม่ได้ซื้อ
ซื้อก็แดงหันละมาซื้อหลายโต
ไปรุ่นรางวัล
โอ้เจ็บคอเลยร้องเมื่อกี้กับป้า
รางวัลน้อยๆบ่เอาบ่มัก
ตกใจหมดเฮแล้วไปถึงนู่นนะครับสรุปแล้วยังไงครับ
เอ็มสรุปแล้วยังไงกระโดดเมื่อกี้
ซ้อมซ้อม
เสียง
ซ้อม
ซ้อม
โทรศัพท์เปิดนะ
เลขบนเอาเลขบนซ้อมไว้
แล้วถามป้าไหม่ป้าซ้อมไหมเมื่อกี้
จะชอบมาป้าหรือจะเอาจริง
เจ้าเอาจริงบ่ซ้อม
ว่าสิกระโดดเตะมันจะกลายด้วยว่าแล้วหูความจริงแล้ว
บ่ได้ซ้อมแม่นบ่เมื่อกี้
ห้าสามห้าสามเลขล่าง เอาอีกสักหน่อยก็เลขบนเนาะ
อีกสักประมาณ
สิบนาทีสิบนาที
โอ้ยไม่มีใครดูหัวหน้าเลยหัวหน้าอยู่ดิโอ้ยไป
FC น่าจะเห็นนะครับเมื่อกี้
อารมณ์ก่อน
ป้าแตนเฮลั่นเลยนะ FC
เอากินไม่ได้
ครับผมเฮลั่นเลย
กินตำหูกันจนเศร้า
ตกใจยังมัวเศร้าอยู่เนี่ย
ตกใจป้าแตนกระโดดเต้
โอ้ดีใจน้ำแล้วว่างั้นเนี่ย
เหงื่อแตกเลยยังมาถือยังถือเรียกันตั้งเสียงสืบสาย
ตาเขียวเลยเด้หนูเอ้ย
โน้ว่างอะไรโน้
ก็มาดิวูกวูก
เรารอลุ้นบนกันนะพี่นะครับพี่น้องทุกท่านครับ
บ่บ่
โอ้เอาใจเอ็มกันยังว่าใจเอ็มกันยังว่าศูนย์สามน้ำข่อย
เอาเดี๋ยวบ่เห็นน้องห้องน้ำเนาะ
มันดากเลขเลขหามันกลม
สองคนละเมื่อกี้
แล้วภาพ ภาพมันก็มัวพร้อม
โอ้ยตาสายตาบ่ดีเลย
บอสภาพมันอยู่คุณภาพวิดีโอร้อยสี่สิบสี่มันบริษัทดากกลมอุลูกับห้อยศูนย์สามตัวน่ะว่ะ <laughs> ข่อยเห็นที่ว่าศูนย์แปดจ้อยว่าหันนี่
เออ
โอ้ศูนย์แปดมาหนู
กันนอกพี่อีกบานี่ก็จะให้ไม่ใช่พ่นได้กระโดดใส่เข้าบา
การคอสิครับเลย
อย่าฝ่าห้องให้ชัดเจนก็ยังห้องมันเนี่ย
มีซ้อม มีซ้อมถูกเลข
อ้อมเนี่ยเมื่อกี้นี่บอกมันนี่บอกมันเที่ยงนี่บอก
มีซ้อมถูกด้วยนะครับเมื่อกี้
เอาคนกินตามบักฮุง
กินนี่อยู่ลูกพี่เอิญแล้ว
บ่บ่มันยัง
คุณถูกรางวัล
ฮะ
อิหยัง
อะไร
ซ้อมไว้
บ่าวนุอีกแล้วบ่าวนุอีกแล้ว
ลูกให้สั่งไปแล้วให้ไก่สี่โมงให้สี่โมง
เฮ้ยเตรียมต่อชุดเลยเตรียมต่อชุด
เฮ้ยรอดูไอเราต้องเตรียมตัวหาเสื่อ มาปูหนังดูหนังกลางแปลงสามวันสามคืน
ฮะอ๋อสุยบ่สุยอีกแล้วบ่
รอดู
มนุษย์ไปไก่กันนะหนูเด้อ
ไก่สำได้
ไก่กันยินเสียงเรา
ไก่สำได้
ใครเปิดตอนนี้ใครเปิด
แอดแอดเด้อ
ใครเปิด
เออไม่มีใครมันไม่มีใครเปิดหรอเครื่องว่างกันเลยเหรอ
กัปตันเปิดเหรอ
เรียกเสียงแน่
อ๋อ พี่มนต์เปิด
เรียกเสียงแน่
ได้ซ้ำเนี่ย
โอ้ยยังยัง
เลขได้ซ้ำเนี่ย
โอ้คนดูสองแสน
ผมได้ไหม
ขอยสมัครแล้วพอถือกันมันหูไป
ลากลำโพง
เอาเครื่องเดียวเครื่องเดียว
อย่าให้กระโดดเตือสองเด้อ
เจอสองแล้วมันหนึ่งได้บัตร
เออ
ยังหวังอยู่ติ
หวังอยู่ตัวเนาะ
ปู่โดนบันดาลปู่โดนบันดาล
จัดการโมโนอยู่
เฮ้ยว่าหวังยังเหรอได้ข่อยน่ะ
บน
ขนอก
เลขท้ายเลขท้ายออกไปแล้วเราก็ว่า
ขนอกเด็กลาเลยมาบอกยังเลยเป็น
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรกันสามมน
ข้างบนเจ็ดศูนย์สาม
ไม่ออกเลยเอาเร็วถึงสามแล้ว
พูดก่อนพูดก่อน
นิดข้างแม่หมุนติ้วๆนะ
มันสิงึกงักบ่
อ่ะลุ้นลุ้นโอ้ลุ้นกันใหญ่เลย
โอ้
เอ้กันลั่น
ไปแล้ว
เป่าน้ำเร็ว
ศูนย์ห้า
บ่ได้โดนน้ำนะสิได้เป่าน้ำเอาได้ป่าท่านนี่เอาน้ำเย็นมา
โอ้ ศูนย์ห้า
น้ำเย็นมา
ศูนย์ห้าศูนย์ห้า
นะครับก็เอาเป็นว่านะครับนะยุตินะครับ
ถึงกับได้เป่าน้ำนะพี่น้องเดี๋ยวหาน้ำมาเป่าพี่มีสวัสดีค่ะ
ศูนย์ห้าโอ้โหออกได้ไง
ไงล่ะพี่น้อง
ต้องถามแอดอดิศรแอดอดิศรมีประสบการณ์
ศูนย์ห้านะครับ
ซื้อศูนย์สามมันก็ออกศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า
เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียก
ไปหานอนน้ำไปโอ้ยแม่ตีคนน้ำไป
แล้ว
อะไรนะหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า
ถูกไปหมดเลยสิ
ถึงกับกิน
เนี่ยสี่ห้าหลังเสื้อลุง
โอ้ยใส่ยังกับใส่เบอร์ที่สิบห้าเสือนะหมดแล้วใส่เสือเบอร์ที่สิบห้า
เรียกออกเลย
ให้ตั้งแต่เช้าแล้ว ให้ตั้งแต่เช้าแล้ว
สี่ศูนย์ห้าใส่ได้เศร้าเหลือโว้ FC เอ้ยถือว่าน้อย FC
ใส่เสือเบอร์ที่สิบห้า
โอ้ย
ลุงใส่เสื้อทำไม
โอ้ใส่แต่เช้านะครับ
ห้าสิบบาทบางเช้านี่
ช่างพงช่างพงช่างพงเอางงไหมเอางง
ดูดูมาดูครับถูกทุกตัวครับ
หายไข้เลย
เฮ้ย
หายไข้เลยครับ
โอ้
ใส่ใส่
มือสั่นมือสั่น
ยังถือทุกตัวน่ะ
หกสองศูนย์สี่ศูนย์ห้า
เอ้ย
หายไข้แล้ว
ตัวแต่ไม่ตรงตำแหน่ง
ตัวถูกทุกตัว